สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาทำซองสุ่ม เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องหาที่ดีๆก่อนนะ เพราะว่า ทุกคนจะไม่เห็น โอเคหาที่ดีแล้วนะ ตั้งกล่อง Baby Three เอาเนี่ย ก็คือตั้งกล่อง Baby Three เอา เดี๋ยวเราให้ดูแป๊บนึง โย่นี่ตั้งกล่อง Baby Three เอา no โอเค ตั้งดีแล้ว ตอนนั้นนะคะก็คือสามซองนี้คือเราทำเองไง แต่ว่า V2 เหมือนปะ ไม่เหมือนเลย แล้วเราก็จะมาทำซองสุ่มอะไรคิดก่อน ซองสุ่มแมวผลไม้นะทุกคน เราจะทำซองสุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ซองสุ่มแมวผลไม้ เราจะทำซองสุ่ม <laughs> เราคิดไม่ได้อะซองสุ่ม Baby Three อะไรดี Baby Three ผลไม้ไหม Baby Three ผลไม้ค่ะทุกคน เราจะเขียนก่อนคำว่าเบ นี่นะคำว่าเบนะบอเอเบนะบอเอเบบอเอเบ เบบี้บออีบีไม่โทบี้ทีไม่ได้เขียน ถ้า Baby Three อ่ะเขาจะเขียนนี้ เขาจะเขียนรอเรือแล้วก็สระอีไว้ตรงรอเรือนะ ถ้าใครเขียนไม่เป็นนะใครเขียนแบบทอทหารสระอีแค่นี้อยู่ก็ไม่ใช่นะผิด ต้องเนี่ยเขียนอย่างนี้นะ นี่ทอทหารรอเรือสระอีนะ นี่ไงเลยทุกคนอาจจะแปลกสงสัยนะ ว่าคำว่าผลไม้ มันมีคำว่าผลไม้เฉยๆใช่ไหม ตามตรงอ่ะ มันไม่ใช่ผลไม้ ผลไม้ต่างหากผลนะ อันนี้เขาผลอยู่และรอเรือก็ สมมติว่าจะมีสองตัวใช่ไหมแล้วก็ ผลไม้ ผลไม้ก็จะมีคำว่าละด้วย เข้าใจไหมเนี่ยขนาด อันนี้สถานีเนี่ยมีสอเสือไว้ทำไมอ่ะยังอ่านเป็นสถานีเลย อันนี้ต้องผลไม้ด้วย เบบี้ทีผลไม้ นะคะ แล้วเราก็วาดไม่เป็น แกมันไม่รู้ ตอนนี้สัญญาณก็ไม่มี ทำยังไงดี ขอวาดอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เราจะหย่ำทิ้งดิมอ่ะ ไม่หย่ำทิ้ง เราจะเอาอันนี้ตั้งหากไว้ จะตัด กระดาษที่มันว่างไว้ ส่วนอันที่มันไม่ว่างก็เอาไปทิ้งจบไหม คนเคยเป็นเหมือนเราแน่ เสียได้กระดาษ ว่างๆอย่างนี้ไปได้ไง โห เสียดายไปทำไม อยากอันนี้มากเลยอ่ะ อยากทำแมวทรงสุ่มแมวผลไม้จริงๆ อันนี้ก็ แต่ว่า รู้ไหมเราอยากทำอะไรมากที่สุด อยากทำ 400% จริง เอาจริงอยากทำ 400% อ่ะ มาทำ 400% กัน เลยแป๊บนึง กลับมาละ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษของตัวมันนั่นเอง ขอมาวาดตัวมันก่อน จะทำกระต่ายหัวตกละกัน ทำกระต่ายหัวตก ก็จะตัวใหญ่ หัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่เราจะวาดหัวเล็กๆนะ เพราะกระดาษมีเท่านี้ แล้วคือตั้งใจวาดมากแก อึ๊บ อ่ะ ส่วนหัวได้แล้วนะ แล้วก็จะวาดหน้าข้างใน โอ้ไม่เอาดีกว่าฮะ คือน่าจะไม่เท่ากันหน่อยนะคุณ เพราะว่า เราวาดเบบี้ทีไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าสุนัขจิ้งจอก V1 คือวาดเก่งเวอร์มั้ง กระต่าย มาเลยกระต่ายจัมกระต่ายจัมโบ้ จัมเบจัมโบจัมโบจัมเบจัมเบจัมโบ กระต่ายเป็นอย่างนี้ใช่ไหมวะ ลืม ดูเบ เบบี้อันนี้ก็ แฮบ วาดผิดไปหนึ่งแต้ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เสียดาย จ้ะ Up there, head there, head there. โอ้โห ตัวมัน คนไม่ได้เลยทุกคน ได้ไหมอ่ะ มันได้ไหมทุกคน มันได้ไหมอ่ะ อยากรู้ มันได้ไหม วาดไม่เป็นไง เท้าก็คือวาดไม่เป็น มือก็วาดไม่เป็น อะไรก็ไม่เป็น ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็มีคนจะ โอเค ครบ5 นิ้วพอดีเลย <laughs> ก็ตลก เดี๋ยว หน้าท้องกระต่าย หน้าท้องกระต่าย โอเค ขอให้มันวาดเหมือนก็พอ มันจะมีโบอยู่ข้างบนใช่ไหม โบแบบไหนอะลืม ขอวาดมั่วๆไปก่อน เพราะจำไม่ได้ 400% มัน ลืม ขอทำตากิ้งแล้วกัน ตากิ้งหมุนได้360 องศา แต่ว่ามันหมุนไม่ได้นะ เพราะว่า เรา ไม่มีเทป เข้าใจไหมว่าเราไม่มีเทปอะเข้าใจไหมว่าเราไม่มีเทป ไม่มีเทป ขวาก็มีคนจอง ซ้ายก็ ลืม ลองผิดด้วย ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็มีคนไป ฉันก็ไม่มีอะไรที่มันต้องดี อยากมีแฟนจังพอมีคนทักแล้วก็ไม่คุย เราเป็นหวัดค่ะ ก็จะวาดแบบไม่ให้ทุกคนดูเลย ก็คือ หมวก ปาก ก็เป็นปากแมวแก้มแมวนั่นเองนะ ปากแมวแก้มแมวเฮี้ยวเฮี้ยวเดี๋ยวเราให้ดู ไม่รู้หรอกว่ามันตรงกันหรือเปล่า ฮึบเดียวฮึบเดียวฮึบเดียวเห็นไหม เห็นหน้ากระต่ายเปล่าฮิวฮิวฮิว ฮิปฮิวโอเค ตั้งได้เหมือนเดิม ทุกคนไม่เห็นเหมือนเลย ไม่เห็นเหมือนเลยไม่เหมือนจริงไม่เหมือนด้วย โคนแม่งไม่เหมือนอะ แม่งโคนไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนเลยอ่ะหน้าเหมือนอย่างเดียวอ่ะแต่ตัวมันอ่ะมาจากไหน อันนี้เขา ซองมันจะอะไรใหญ่ๆขนาดนี้ตัวก็ประมาณนี้ถ้าซองมันจะใหญ่อะไรขนาดนี้ โอเค ตัวมันเข้าพอดีเลยนะ เป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทเลยเรา ซองต้องใหญ่ขนาดไหนอ่ะ รับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์ น้องมาสอนมอไซค์อ่ะบึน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 น้องสอนพี่เบบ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  อาบึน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 น้องสอนพี่เบบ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 อ่ะ เอ๊ะยา ย่ามาแล้ว